สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา mod แสงเงากันนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับนี่ Minecraft ตัวนี้ ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ แค่โหลดมาแล้วก็ติดตั้ง มันก็จะกลายเป็น mod แสงเงาให้แบบ Minecraft ในตัวเออแสงเงาในตัว ดาวน์โหลดปุ๊บมาก็ได้เลย นี่นะครับ มันก็เป็นของ Build นะครับ โอเค นะครับ ขอเปลี่ยน skin ผมก่อนแป๊บ โอ้ย ปึ๊บ นี่ครับ skin เยอะมาก เอื้อหลุด ถ้ามีภาพอะไรที่อุบาทไปก็ปิดตาซะ อืม skin นี้ด้วยกัน โอเค สร้างใหม่ๆเลย มด ปึ๊บ นะครับแสงเงา โจเฟี้ยวมาก นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยว นี่ครับก็ เท่อยู่นะครับ อ่า ก็ดูน้ำได้เลยนะครับ อืมก็เหมือนน้ำของจริงอะ่ะ แต่เขาก็สร้างมันเนียนมาก แต่ว่ามันก็เหมือนในคอมนั่นแหละแต่ว่ามันไม่เนียนอย่างนึง ก็คือ ในคอมใช่ไหมมันจะเป็น skin เราเลย เนี่ย สังเกตดูนะ เห็นไหม มันไม่มันไม่มีมันไม่มีอันเนี้ยเงาเงาของเราเงาของเรามันมีอยู่แค่วงกลม Minecraft ธรรมดา มันต้องเป็นสิ่งของที่วางเท่านั้นนะ เนี่ยดูเหมือนในมือเราเนี่ย มันไม่ใช่เมาะเฮ้ยมันไม่ใช่แสงแท้ อืม แต่ก็ทำออกมาดีนะครับ ทำออกมาดีมากแสงก็กระหน่ำโซลาร์เซลล์กันเลยทีเดียวเทียว โอเค ก็ดูนะครับพวกคลิปฟง creeper อืม นี่ ปุ๊บมันก็จะระเบิดปึ้งมันก็จะมีแสงเงา เป็นหลุม ปุ๊บ อืม ฉะนั้นวันนี้ก็ขอรับตัวลาไปก่อน